สวัสดีชาว Online Station ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชาวคุงอีกเช่นเดิมกับรายการ futuregamer Top of the Week รายการจัดอันดับสุดมันสำหรับคอเกมโดยเฉพาะครับ ผมเองนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเทปนี้อยู่ก็น่าจะใช้บริการของนักแคสเกมกันอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพราะความชื่นชอบในตัว caster ท่านนั้นเป็นการส่วนตัว หรือเพื่อประหยัดรายจ่ายในกระเป๋าของท่าน หรือแม้แต่เพราะความขี้เกียจที่จะเล่นเอง จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะมีเกมที่เราแค่ดู caster เล่นก็รู้สึกสนุก หรือลุ้นระทึกไปด้วยจนเหมือนกับว่าเราได้จับเมาส์หรือคีย์บอร์ดเล่นไปด้วยกับเขาเลยทีเดียว วันนี้ครับทาง futuregamer จึงได้รวบรวม ห้า สุดยอดเกมที่แค่ดูก็สนุกเหมือนนั่งเล่นเองมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ จะเป็นเกมอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่า อันดับที่ ห้า Hearthstone Hearthstone เป็นการ์ดเกมที่เล่นสนุกด้วยกฎกติกาแสนเรียบง่าย เพียงแค่จัดจั่ว จิ้ม และจบ turn ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าฝั่งตรงข้ามจะมีค่า hit point เหลือศูนย์คุณก็ชนะเกมนี้ไปได้อย่างง่ายดายแต่บางทีก็ไม่ง่าย จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมมันจึงประสบความสำเร็จอย่างสูงและทำเงินให้กับค่าย Blizzard อย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นครับบางครั้งบางคราวด้วยการที่ระบบหลายอย่างของตัวเกมนั้นขึ้นอยู่กับดวง ก็ส่งผลให้เกมเมอร์หลายคนรวมทั้งผมเองต้องเจ็บช้ำจากทั้งความพ่ายแพ้ และความเสียใจในการเปิดซองการ์ดซ้ำแล้วซ้ำอีก การหนีไปนั่งดูคนอื่นเล่น Hearthstone จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเช่นกันโดยรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างช้าทำให้คนสตรีมเกมนี้มีเวลานั่งอธิบายและพูดถึงเทคนิคต่างๆ ให้คนดูได้เข้าใจ แถมด้วยความที่มันเป็นเกมฮิตระดับโลก จึงมีสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมายที่เล่นเกมนี้อยู่ นอกจากเราจะได้ความสนุกแล้ว การนั่งดูมืออาชีพเล่นยังช่วยให้เราเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ซึ่งทำให้เราเล่นได้ดีมากขึ้นไปอีกด้วย อันดับที่ สี่ DayZ เกมจากทีม Bohemia Interactive ที่ผันตัวมาจากการเป็น mod ในเกมเดินหน้ายิงเน้นกลยุทธ์ทางการทหารอย่าง Arma สอง ซึ่งตัวเกม DayZ นั้นขึ้นอยู่ในขั้นตอน Early Access ใน Steam ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนบัดนี้มันก็ยังไม่เสร็จ หากเรามองข้ามเรื่องดราม่าการพัฒนาที่ล่าช้าของตัวเกมไปแล้ว DayZ นับเป็นเกมต้นแบบที่ปลุกกระแสเกมแนวเอาชีวิตรอดให้โด่งดัง กลายมาเป็นแนวเกมยอดฮิต และมีเกมรูปแบบเดียวกันตามออกมามากมายทั้งหนีซอมบี้หนีไดโนเสาร์หรือไม่ต้องหนีอะไรแค่เอาตัวรอดให้ได้ในโลกอันโหดร้ายนี้ก็พอ ขณะที่เกมอย่าง DayZ หรือ Rust มักจะมาพร้อมกับระบบการเล่นที่ชวนให้หงุดหงิดด้วยการจำลองความโหดร้ายของการเอาชีวิตรอดและการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นที่มักโผล่มาแบบไม่หวังดี นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เกมแนวนี้เหมาะอย่างมากในการนั่งดูคนอื่นเล่นแทนที่เราจะต้องไปนั่งทุกข์ทรมานเอง การได้นั่งดูผู้เล่นคนอื่นดิ้นรนเอาชีวิตรอดอย่างเต็มที่ หรือการนั่งหาวิดีโอที่คัดเอาเหตุการณ์สุดฮามาไว้แล้ว ก็ถือเป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งที่เกมแนว Survival มอบให้กับพวกเราได้เป็นอย่างดีครับ อันดับที่ สาม Five Nights at Freddy's เพราะความนิยมในการนั่งดูคนอื่นเล่นเกมเพิ่มสูงขึ้นตามที่ผมว่าไปแล้วข้างต้น ก็ทำให้นักพัฒนาเกมหลายค่ายเริ่มลงมือสร้างเกมโดยมีเป้าหมายเป็นเกมยอดฮิตบนอินเทอร์เน็ต โดยออกแบบมาให้เป็นเกมที่เหมาะอย่างมากกับการนั่งดูแทนการเล่น และหนึ่งเกมที่ประสบความสำเร็จในการออกแบบดังกล่าวมากที่สุดก็คือ Five Nights at Freddy ซึ่งเกมให้ผู้เล่นได้รับบทบาทเป็นยามเฝ้าร้านพิซซ่านั่งอยู่ในห้องควบคุม และต้องคอยสอดส่องกล้องวงจรปิดที่แสดงบรรยากาศน่าขนลุกในร้าน เพื่อไม่ให้เจ้าตุ๊กตากระโดดเข้ามาหาคุณในห้องแบบผีตุ้งแช่ ความสนุกในการนั่งดูคนอื่นเล่นของเกมนี้ก็คือเหมือนกับการนัดเพื่อนมานั่งดูหนังผีในคืนวันศุกร์นั่นแหละครับ แน่นอนว่าคุณจะได้รับความสนุกจากความกลัวโดยตัวเกมมันเองอยู่แล้ว แต่มันมีเอกลักษณ์และเสน่ห์บางอย่างในการได้เห็นเพื่อน หรือคนรอบข้างมีปฏิกิริยากับความกลัวที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งการได้เห็นเหล่านักแคสเกมหรือว่ายูทูบเบอร์ร้องลั่นบ้าน หรือช็อกตาตั้งเงียบไปคาจอ ก็ถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้เกมแนวสยองขวัญหลายเกมโด่งดังอย่างที่เป็นครับ อันดับที่ สอง Dark Souls คงไม่ต้องอธิบายกันมากสำหรับเกม Action อาร์ พี จี ไร้ความปราณีต่อผู้เล่นชื่อดังอย่างซีรีส์ Souls จากทีมพัฒนาสัญชาติญี่ปุ่นนาม From Software ซึ่งทำให้ผู้เล่นเข้าใจถึงสัจธรรมชีวิตมากขึ้น และได้เรียนรู้ความผิดพลาดจากข้อความ You Die สีแดงเถือกที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนับครั้งไม่ถ้วนตลอดการเล่นสำหรับเกมเมอร์ฝีมือธรรมดาอย่างชาวเราการเล่นให้จบสักรอบก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้ว แต่สำหรับเกมเมอร์ฝีมือมหาเทพการเล่นเกมตระกูล Souls ให้จบแบบธรรมดานั้น มันเป็นเรื่องที่ง่ายเกินไป จึงกำเนิดกลายเป็นเทรนด์ดังกับการเล่น Souls ให้ยากขึ้น ด้วยสารพัดข้อจำกัด เรามีตัวเลือกให้ได้รับชมทั้งการจบให้เร็วที่สุด จบโดยไม่มีการฮิว จบโดยไม่ใส่เกราะ จบโดยไม่อัพเลเวล จบโดยไม่ใช้โล่ จบโดยไม่กลิ้งหลบ พัฒนาจนไปถึงขั้นใช้จอยกลอง จอยกีตาร์หรือใช้แผ่นเต้นเล่นเกมนี้เป็นต้น นั่งดูเหล่ามหาเทพเล่นโดยเพิ่มข้อจำกัดต่างๆ นานาเข้าไปแบบนี้ แล้วทำให้คิดได้เลยว่าไอ้ที่เราคิดว่ายากแล้วจริงๆเนี่ย มันยังมียากกว่านี้อีกนะ โอ้ยทำไม่ได้จริงๆฮะยอมใจ อันดับที่ หนึ่ง Counter Strike Global Offensive เกมเมอร์ส่วนใหญ่คงเข้าถึงความสนุกของเกมเดินหน้ายิงหรือ First Person Shooting กันอยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นเกมแนวนี้คงจะไม่ฮิตติดตลาดจองตำแหน่งเกมขายดีมาตลอด และหนึ่งเกมเดินยิงที่โด่งดังและประสบความสำเร็จมากที่สุดในปัจจุบันก็คือเกม ซี เอส โก นั่นเอง เสน่ห์ของ Counter Strike นะครับอยู่ที่ระบบและการเล่นที่เรียบง่าย และการแพ้ชนะนั้นวัดกันด้วยความสามารถในการเล็งและแผนการของทีมล้วนๆ และการที่มันเป็นเกมที่ยอดฮิตมาตั้งแต่อดีต และกติกาหลักทุกอย่างก็ยังคงเดิมทำให้มันเป็นเกมระดับคลาสสิกที่ใครๆก็สามารถเข้าถึง และร่วมสนุกไปกับเกมได้อย่างรวดเร็ว การแข่งขันของ ซี เอส โก นั้นยังสนุกตื่นเต้นอัดแน่นไปด้วยความกดดัน เพราะเกมสามารถพลิกกลับไปกลับมาได้ตลอดเวลาแตกต่างจาก e-sport เกมอื่นที่ทีมตามหลังยากจะพลิกกลับมาชนะได้ในช่วงท้าย และด้วยการเล่นที่แบ่งเป็นยกนั้นทำให้ ซี เอส โก ยังสนุกตลอดเวลาตั้งแต่ต้นจนจบเกม หากภาพการแข่งขันที่ตื่นเต้นยังไม่สามารถตอบสนองคนดูบางท่าน ก็ยังมี caster ที่ยังคอยอัปโหลดช่วงเวลาแห่งความ fail ในเกมให้ทุกท่านได้รับชมกันพร้อมหัวเราะไปด้วย และจากที่ว่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ทำให้ทางเรายก ซี เอส โก เป็นอันดับหนึ่งของเทปนี้ไปเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทปนี้จากรายชื่อเกมผมว่าน่าจะเคยผ่านหูผ่านตาเราเราท่านๆมาบ้างนะฮะบางคนอาจจะเคยดู caster เล่นเกมเหล่านี้กันมาบ้างแล้ว หรือไม่ก็ cast เกมพวกนี้เสียเองเลย ซึ่งทาง futuregamer ก็หวังว่าเทปนี้จะถูกใจเกมเมอร์สายดูอย่างเราๆไม่มากกันน้อยนะครับ แล้วมาติดตามดูกันต่อว่าอาทิตย์หน้า futuregamer Top of the Week ของเราจะเป็นเรื่องอะไร ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชื่นชอบกดไลค์แฟนเพจ futuregamer Magazine เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย และที่สำคัญสุดๆจริงๆเลยคือกดปุ่ม Subscribe ให้กับทีมงาน Online Station ของพวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่วันอังคารหน้าสวัสดี ลาก่อยครับ จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station